สวัสดีครับ สวัสดีครับผมขณะนี้เราอยู่ที่บนเรือเฟอร์รี่นะครับผมตอนนี้ เรือเฟอร์รี่เกาะช้างนะครับตอนนี้ กำลังมุ่งหน้าไป ที่เกาะช้างนะครับ ภาพบรรยากาศ งาม ตอนนี้เราอยู่บนเชิงทางนะครับตอนนี้เขาอยู่เชิงทางของเรือนะครับเชิงทางของแม่น้ำ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะไปถึงนะครับผม สวัสดีครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศสวยงามครับ ถ้าขับรถนะครับมีอย่างแน่ พาตรงเรือนี้มีอย่างแน่ คนหลาย คนหลาย ท้ายเรือนะครับ นี่ร่มชูชีพนะครับ ร้านของกินนะครับ โอ้คนหลายครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะ มีสองสั้นนะครับผม มีสองสั้นนะครับขึ้นพาขึ้นไปบน ข้างเทิงเดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างเทิง Hello sir Hello นี่ How are you?
I'm good.
Yes. Where we go now? We go to เกาะช้าง Yes. สวยงามครับ ลมทางใช้วื้อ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 เลยครับโอ้หมอกฝนตกเลยครับตอนนี้ ขณะนี้ฝนทื้นมาแล้วนะครับ ฝนไหล น้ำพายางไว้ยังไงก่อน มีพายุหมองนี้นะครับ ตกนะครับ นะครับสวยงาม ขณะนี้ฝนทื้นมาแล้วนะครับ ตกเลยครับตอนนี้นะครับ ยังสูงอยู่ครับถ่ายให้ดูครับ ถอยถอยถอย ฝนตกดินฝนตกดิน นะครับตอนนี้ฝนตก แล้วบางด้านหลังนะครับ ด้านหลังบรรยากาศโอ้สวยงามครับพี่น้องตอนนั้น บรรยากาศท้องฟ้า คนหลายครับคนหลายพี่น้อง วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ มีวัดมหันนะครับ กัปตันนะครับข้างบนกัปตันเรือนะครับ เรือเฟอร์รี่นะครับ กัปตันยังบนนี้แล้วครับ กัปตัน ถ่ายทอด ให้เบิ่งนะครับ เศร้าหรอก อีกสักครู่นะครับห้องกระถิ่นเดินทางไปฮอดนะพี่น้อง เดินทางไปฮอด ฟังก่อสร้างแล้ว บรรยากาศวิวงามครับ น้ำตก กัปตันนะครับ กัปตัน งามครับพี่น้อง บางที่ โอ้งามงาม วิวงามครับ ท้องฟ้าสีครามนะครับ สักครู่นะครับก็จะถึงแล้ว ครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าเด้อครับเจอกัน คลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับอีกสักครู่เราก็จะถึงนะครับ อีกสักครู่เราก็จะถึงข้ามฟากข้ามฟาก ความฟากไปก่อสร้างนะครับอย่าไปพ้อกันนะครับ กราบสวัสดีครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ
Weil die, die da jetzt alle aufgesprungen sind.